ฮัลโหลฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ใน BeamNG.drive นะครับ ซึ่งวันนี้เรามาเล่นรถอะไรกันวันนี้ นี่มันรถ drag นะครับ ซึ่งเป็นรถที่เครื่องแรงมาก แล้วก็ คือแรงสุดๆอ่ะ เออนะ เดี๋ยวเราถอยหลังไปก่อน ไอ้แค่ถอยหลังก็แรงแล้วนะ เฮ้ย ไม่จะช็อตอะไรตอนนี้เนี่ยนะ มา เราจะมาดูกันว่ารถของเราจะแรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย โอเค เอาถอยหลังทำไมเนี่ย ถอยหลังทำไมเนี่ยเฮ้ยเดินหน้าสิ โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอานะ พร้อมออกตัวแล้วนะ 3 2 1 ออกตัว โอ้โห 200 300 โอ้โห 400 อุ้ย รถแม่งโคตรแรง <laughs> อือหือ อือหือ สุดยอดครับท่านผู้ชม เละ มีแต่เละกับเละนะครับช่วงนี้ โห เละ เละเลยนะ มา เราจะมาเทียบ เฮ้ย แล้วล้อหน้าเราทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เอ๊ะ ไม่ดีละ ต้องดูก่อนว่าล้อหน้าเราเป็นอะไรนะครับ อาชิบหายละ เปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย เครื่อง V8 ครับ 378 อะไรเนี่ย CUI นี่คืออะไรวะ มีเลือกได้ว่าเป็นไทป์อะไร ลองเลือกไทป์2ดิ เผื่อจะแรงนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย วิวบาร์ ใส่ด้วย ใส่ด้วย อันไหนคือล้อวะ อันไหนไม่รู้เนาะ ก็ช่างมันเถอะนะ ล้อเรามาละ มาลองกันเลย อ๋อ นี่ไทป์2เหรอเนี่ย คือไทป์2มันอืดมากเลยอะ เปลี่ยนเป็นเครื่องเดิมนั่นแหละดีแล้ว เครื่องเดิม เครื่องเดิม โอเค มา ลองเครื่องเดิมกันดีกว่า โอ้โห นี่คือเครื่องเดิมครับ ไปแล้ว 200 300 400 ล้อหน้าแตกไปแล้วครับ ยางแตกไปแล้วนะครับ โอ้ 500 สุดยอดแห่งความเร็วนะครับ 500 กว่าไปแล้ว โอ้โห รถ ตอนนี้รถสั่นมาก ตอนนี้เกิดอาการสั่นมากครับ ตอนนี้ โอ้โห คือรถมันเร็วมากนะครับ ตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของโลกเราก็ไม่รู้ ได้เวลาเบรก โอ้โห นะ คือมันเร็วจริงๆอะ ดูล้อหน้านี้ยางแตกกันไปหมดแล้วนะครับ ไม่ นี่มันรถหรือจรวดเนี่ย แล้วลมนี่เปิดไงวะ เล่นไม่ค่อยเป็นนะ เอ้า หลุดแมปแล้วจ้า ไม่เป็นไร หลุดแมปแล้วเราก็กลับมาได้ แต่ว่าเราต้อง ตั้งวงเลี้ยวกว้างมากเลยนะ แค่นี้ล้อหน้าเราก็จะพังอยู่แล้ว ไปไปไปได้เวลากลับบ้าน รู้สึกว่าจะผ่านตรงนี้ไม่ได้วะ โอ้โหท่านผู้ชมลองดูภาพช้านะครับ ว่าถ้าเราขับรถ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วชนมันจะเป็นยังไงนะครับ เละเป็นโจ๊ก โจ๊ก โจ๊ก โจ๊กคุณจะเอ็กโคทำไม โอ้โหจะ มันไม่เหลืออะไรเลยนะครับจะเศษเหล็กเลยนะ โอ้โหยอดจริง คือเอาง่ายๆ ถ้าชนนี่เผาไปเลยนะ คือไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแน่นอน ตายอย่างเดียวนะครับ โอ้โห เละ เดี๋ยวก่อนสิ เราจะข้ามไปฝั่งนู้นยังไง น่าจะตรงนี้ อ้าว ติด เอ้ย ติด เอา รถกูพังพอดี นะ คือเวลามันเลี้ยว มันเลี้ยวยากนะ ต้องเข้าใจ กันหน่อยนะ คือมันเลี้ยวยากอะ เลี้ยวไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ก็ไม่มีทางขึ้นเลย เฮ้ย เลี้ยว เลี้ยวสิ แหมชนแล้วนั่นไง พัง พัง รถเรามีแต่พังกับพังนะ เฮ้ย แล้วเราจะไปฝั่งนู้นยังไงอะ ทำไงดีเนี่ย โอ้โห ไม่มีทาง เอาง่ายๆ คือมันไม่มีทางขึ้นว่ะ เลยทำอะไรไม่ถูกเลยตอนเนี้ย เรามาวิ่งเล่นอยู่ข้างนอกก็ได้นะ ไม่เป็นไรหรอก นี่ไง อ้าว เข้ามายัง ออกเฉยเลย ถ้ากดอันนี้ไปเรื่อยๆ มันจะเข้ามาไหม มันมีแต่จะออกข้างนอกว่ะ นี่ชน มันไม่เด้งเข้าไปอะ ที่เหินก็ไม่มีนะ เอาละกูจะกลับบ้านยังไงเนี่ย ถอยหลังก็ได้ไหม เรามาดูครับว่าถอยหลังจะแรงขนาดไหน เอ้า ถอยหลังนี่มันแรงจริง แรงจะรถคว่ำไปเลยนะ มา เราก็ขับชนแม่งเลย ชนมันไปเลยเนี่ยแล้วก็เด้ง มันก็เด้งอยู่ข้างๆว่ะมันไม่นี่เลยอ่ะ อันนี้มันคือมอด นี่คือรถนะนี่รถของเรา เราเลือก อันนี้ป่าวะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละสแปมนิว แล้วมันไป เข้ามาแล้ว เข้ามาแบบทุรนทุรายเลยทีเดียว อ้าวแล้วก็ชน ดีมาก ไม่มีล้อหน้าเราก็วิ่งได้นะครับ โอ้ยวิ่งเร็วด้วยวิ่ง300เลยทีเดียว แล้วก็อัดกับกำแพง เละ พูดง่ายๆคือเละอย่างเดียวเกมเนี้ย ถอยหลังถอยหลัง โอ้โหแค่ถอยหลังก็เละแล้วอ่ะ คือมีล้อหน้าไว้ทำไมวะคันเนี้ย โอ้โห พื้นที่แคบๆเนี้ยดูซิรถเราจะพังไหม ไม่เหลือนะครับ เฮ้ย ไหนๆมันก็เลี้ยวไม่ได้แล้วก็วิ่งแม่งตรงๆอย่างนี้เลย อ๋อมันเละไปกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ขับช้าๆค่อยๆเลี้ยวนะครับ โอ้แค่นี้ล้อหน้าก็พังแล้วอะอะไรวะ ไปเลี้ยวเลี้ยว นี่เลี้ยวขวาสุดแล้วนะเนี่ย อะไรกันวะ คือแบบว่านะมันทรมานมากเลยเวลาเลี้ยวอะ แต่เวลาทางตรงนี่เอาสุดๆไปเลย เป็นไงล่ะโอ้โหพังง่ายมาก ผมอยากจะขึ้นไปข้างบนนั้นนะ เราจะไปได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ เอ้าติดตรงนี้อีก เวน ไอ้ตรงนี้ทำไมวิ่งไม่ได้มันติดเลย ไอ้มันติดอะไรวะ รู้สึกว่าตรงนี้จะติดนะครับไม่รู้มันคืออะไร กดเอาเริ่มรถใหม่มันจะขยับ โอเค ไปไหนแล้วเนี่ย เลี้ยวยากนะ แล้วก็ เอาเข้าไป เอาข้างหลังติดอีก แล้วจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ยฮะ อ้าว โอ้โหรถคันนี้นี่มัน อภิมหาทรมานมากเลยเวลาขับเนี่ย ดูสิเราจะเด้งขึ้นไปถึงข้างบนไหมไม่ถึงอีก กดไปเรื่อยๆ เฮ้ วันนี้กูจะขึ้นจากไอ้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ล้อหลุดอีก อ้าว โอ้โห นะ ใส่ต้องตัดพานไปเท่านี้แล้วล่ะมั้ง มันไม่ออกสักทีเลยเนี่ย เป็นปัญหาแล้วครับ ไม่เป็นไรเราจะสแปม นิว มันอาจจะขึ้นมา กด I กดอะไรวะ เนี่ย เริ่มขึ้น ขึ้นหรือลงเนี่ย เย้ผ่านแล้ว ผ่านตรงนี้มาแล้ว โอเค มาตั้งหลักต่อ เราจะไปขึ้นไปข้างบนนู้นกัน อ้าว แล้วรถกูเป็นอะไรวะเนี่ย รถตูเป็นอะไรวะ กูไม่ลงไม่เลี้ยวแม่งละ วิ่งแม่งอย่างนี้แหละ ข้างหน้าคืออะไร เตรียมพร้อมที่จะลุย โอ้ my god กลายเป็น เศษเหล็ก โหยางก็เหลือครึ่งเดียวนะครับ เรียบร้อย เละ บอกได้คำเดียวว่าเละนะครับ เละ เละ แล้วก็เละอีกทีนะ วันนี้กูจะได้ขึ้นไปถึงข้างบนไหม ก็ยังไม่รู้เลยนะ อ้าว เริ่มหัวร้อนแล้วเกมนี้วิ่งชนกำแพงแม่งเลย <laughs> เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยว่ะ ลองอีกทีดิ ไอ้โหยกล้อ รถแม่งแรงมาก รถแม่งแรงมาก ถอยหลังแล้วก็เร่งเครื่องครับ อ้าว ตกมาในรูนี่อีกแล้ว อะไรวะ คือรถมันเป็นรถแดกนะ มันวิ่งได้ทางตรงอย่างเดียวนะครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับ การเลี้ยวเนี่ย คือ ทำไม่ได้เลยนะ คือทำได้น้อยมากนะครับ คือเลี้ยวไม่ค่อยจะได้ นะ ก็เอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม BeamNG Drive กับรถ Drag คันนี้นะครับ ซึ่งแม่งแรงมาก แรงโคตรๆเลยนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย